สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกทุเรียนครับ มือใหม่ ปลูกแบบใดที่มันสิเกิดสิบ่ตายสิงามเร็ว เพราะว่าผมก็ปลูกมันก็ตายมาหลายแล้วล่ะหลายสิบต้นแล้ว เป็นทุเรียนอยู่หลังบ้านเนาะ คันปลูกแปลงใหญ่ก็สิตายหลายนั่นล่ะ นี่ปลูกอยู่หลังบ้านก็ยังตายอยู่ นี่ก็เริ่มเก่งขึ้นแล้วเพราะว่าต้นทุเรียนก็ใหญ่หลายต้นอยู่ สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่ง มื้อนี้ก็จะปลูกสองต้นนี่ละ พี่น้องเฮาเบิ่งก่อน นี่ต้นหนึ่ง ก็คือเฮา เอาดินมาไว้กองไว้ย้อนหยังเฮาบ่ขุดหลุม บ่ขุดหลุมก็ตั้งเลยดินเสมอนี่ตั้งไว้แล้วก็ ขุดดินใส่เลยเวลาเอา เบิ่งหากขดแล้ว เวลาเฮา เอาถุงออกแล้วเฮาก็ถมเลย ที่ปลูกต้นนี้ก่อน อุปกรณ์การปลูกการหยังมันเนาะ มีคัตเตอร์ละ เตอร์ มีกระไตแล้วก็ นะ แล้วก็มีปูนขาวสีห้วยก่อน โบราณนี่ลืมบ่ได้เลยล่ะ ปวกมันสิมากินหากมัน เราต้องหว่านไว้เรื่อยๆ แม่บ้านมาจับ มาถ่ายคลิปให้จักหน่อยนี่ ใส่นี่ อย่าให้กล้องสั่นด้วย <coughs> จับแต่ไหนก็ได้ขอให้ถนัด ปาดก้นถุงก่อน อันนี้เขาใกล้ๆ อันนี้เขาก็ปาดไปเลยละ ผมรู้สึกว่าเขาสิใส่ถุงใหญ่ เมื่อใกล้ๆเลย ถุง เห็นแต่ถุงเลยบริเวณถุง <laughs> จะเบิ่งหากขดมัน ปาดไกลๆเลยว่า ธรรมดาถุงเขาสิบ่ใหญ่ปานนี้นี่มันถุง ตัวนี้คือสิโดนแล้วนะ พอเปลี่ยนถุงใหญ่เขาต้องเบิ่ง เขาเอาได้หลายเลย แล้วเขาจะเบิ่งหากขดมัน คันหากขดสิบ่ใหญ่แท้ๆเด้ นี่ตัวนึงอยู่นี่ สิขุดเบิ่งอยู่ ตัดออกบ่เป็นหยัง กระทบกระเทือนก็บ่เป็นหยัง นี่เบิ่งซอยนี่ <laughs> ทางในมันขดบ่ จกเขาเลิกๆเลยเพราะว่ามันเดียวหลายอยู่ บ่แม่นว่าขดอยู่ทางในแต่สวยดิ บ่ขดเลย บ่ตัวนี้บ่ขด โอ้แห้งเลยว่ะ ตกมันคักๆ กันถุงใหญ่นี่ต้องตกมันคักๆ บ่ขดตัวนี้ ขดแต่มันสิขดอยู่ปลาย มันสองหางตัวนี้ เนาะ นี่ขดอยู่ห่างเดียว <laughs> มันดีๆ ถ้าหากขดบ่ออกนี่ เป็นเรื่อง มันก็สิใกล้จะขดแล้ว นี่เด้ คันเอาไว้อีก มันอีกขดอ้อมสุดท้ายปลูกแล้วเขาก็บ่ได้ผลดอก ยังตายยังเกิดบ่ต้องย่านมันตาย คันหากขดเหลือเดี๋ยวมันจะตายดี มันของปุ๊บบ่ได้ บ่เป็นหยัง ถมไปก่อน โอ้ อันนี้ด้านหลังเนี่ยเขาว่าหันใส่ ทางแต่เป็นออก แต่ว่าหันทางไหนก็เห็นมันเกิดอยู่คันเอาหากโคตรออก ดินเขาก็ไม่ได้ผสมอย่างใส่เลย ดินเปล่าๆ เดี๋ยวไม่ใช่น้อยครับ ห้อยอันนี้จะน้อย ห้อยยังไงก็ได้ห้อยก้อนห้อยหลังก็แล้วแต่ ดินเขาตากแดดอยู่แล้วเขา เฮ็ดจั่งใดก็ได้เพราะว่ามันบ่มีลาด ถ้าดินในห่มเขาก็ต้อง ห้อยหลายๆ ก็ได้การ ห้อยพืชนี่ มันจะห้อยก่อนแล้วค่อยเอานี่ตั้งก็ได้ ห้อยอีกทีนึงก็ได้ เอาลองพื้นไปก่อน เพราะว่าพื้นมันนี่ก็บ่ต้องมีหยังผสมดินธรรมดาแบบนี้เลย คันผสมแล้วมันสิ ยามฝนตกมามันยุบแล้วมันก็ ถึงบ่ยุบมันก็ตายจักเป็นหยังมันบ่มักแบบ ผสมปุ๋ยหมักอิหยังบ่มักเลย นี่เขาเตรียมดินไว้แล้ว
คือบ่ถอด คือบ่ถอด
เดี๋ยว เพราะว่าเฮาปาดก้นถุงหลายโพด เฮาถอดเร็วยันถุงแตก ยันไอ้ มันแตก เฮาสิถอดถุงออกได้บัด ถือดอกอยู่คน ถอดได้อยู่ดอก นี่ เอียงบ่ <laughs> นิดหน่อย เนาะ <laughs> เอียงหน่อย เนี่ยดึงฟีดเลยก็ได้ให้เขาสิปาดออกก็แล้วแต่ บัดนี้ คือว่า ตั้งเทียเฮาก็ บ่มีสปริงเกอร์บ่มีหยังเนาะเฮาจะหดน้ำใส่ยาง ต้องขวดดินให้มันเป็นร่อง น้ำมันหงได้นะ เฮาหดน้ำมันจะได้หงได้ หงมันก็ระบาดง่ายอยู่ดอก
ยาวไปแล้วนะ
บ่บัดนี้เฮาก็ มุงเด้ต้องมุง เราจะได้มุงสี่เสาเลย มุงสูงประมาณนี้ ประมาณเที่ยง ก็ทำได้เกือบปีพุ่นละ ฮ้อน มุงประมาณปีนึงก็ได้ครึ่งปีก็ได้ แสดงหมู่ 50-60% นะ นี่เบิ่งแสดงเด้อ ผ่านมามุงเพราะมันหุ่ม ประมาณ เพราะว่า แต่ก่อนบางต้น เนาะบ่ได้มุง มันรู้สึกว่ามันแตกใบก็บ่ค่อยงามมันใบน้อยๆมันร้อนเนาะ เพราะว่าซุมื้อบ้านเฮามันร้อน ตัวใดมุงรู้สึกว่า ใบมันสิใหญ่ คือคนเฮานี่ละตากแดด มันร้อนมันก็สิใบน้อยใบลีบลง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นที่ สูงสูง สูง พื้นสูงนะ พื้นมันสูง มันสิ ระบายน้ำได้ดี อันนี้มันบ่ค่อยได้มุงไว้ในราว 2-3 เดือน ใบมันบ่ค่อยดี หมู่เขามุงหมู่ต้นใหญ่ มุงไว้เป็นปี มุงไว้เป็นปีเลย มันสิดีกว่าบ่มุงนะ แดดฮ้อนจัดโพด ปีต่อไป คือมันใหญ่แล้ว เราก็ต้องคูนดินอีก คูนดินออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เฮ็ดโคนมาเรื่อยๆ ให้มันฮากมา ใส่ปุ๋ยใส่หยัง เดี๋ยวเราสิใส่ ว่านโพลาดานใส่อีกก็ได้ ว่านอีกหน่อยหนึ่ง ปูนขาวอีกหน่อยหนึ่งก็พอ แต่ว่าน้ำอย่าหดเด้ น้ำมื้อนี้ปลูกแล้วนี่ยามมื้อแลงบ่ต้องหดน้ำ บัดนี้มื้ออื่นค่อยหด มื้อเช้าค่อยมาหดน้ำ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ